Ha sa. Aliadin, Aliachuli la canalo. Ne, Aliye xil chopa, chopa canalo. Ye sa, ye sa. Bagi maja, ha sa lo. lo bikelo. Na. Tagiwat na ye ni kana, te ni ยี่มาาทงนกสบายดีสบายดีหน่อยมึงลองเด้อล้วก็สบายดีเอฟซีมดทุกคนทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวแล้วก็คนไทยที่อยู่ต่างประเทศนำเด้อมนหนีคูหน่อยนุ่งเสื้ออาขาเป็นจริงใดนี่อร่อยเนื้อ มีเป็นโอกาสดีเนาะมีอมุนีน้องชายน้องชายของผู้หน่อยเองเอต่งโดงเมียมากต้องต้องโดงอยู่บา้านทุกหม่เลยมอนีน้กัน,นุ่งสุดอาคานี่อ,อุ้ยพาอายุมาเข่ากองออเดี๋ยวสิาพาทุกคนไปเบิง่งว่าการจัดนั่โดงอยู่ ชนนบทอยู่เทิงคู่ดอยเฮ็ดแบบใดเนาะแล้วก็มัดแขนแม้นเฮ็ดแบบใดเดี๋ยวสิพ่าไปเบิ่งอยู่อยู่ในหันเพราะว่ามัดแขนจะอยู่ในเฮือนเดี๋ยวแล้วมัดแขนแล้วเราสิพ่าไปเบิ่งอยู่ในงานจะรับจาวาตุนจาวาส่งเลยเนี่ย อาคุณหน่อยมาเป็นไผ่ก็เจ้าก็คุณหน่อยก็ได้นุ่มสุดอาหารคือกันเจ้าเล่อาชบัสสันเจ้าตัวน้อยมาเข้ากล่องน้ำนีดก็จะเป็นตระหนกนนี่อันนี้ก็จะเป็นเฮือนของอาคุณหน่อยเองครับเป็นเฮือนของเมียอ่าบอนคุณหน่อยมาอยู่หัน จะมีไอ้หนองหลายคนแล้วก็มัดแขนก็จะอยู่นี่เนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิรงส่วนหลายจะมีเแ่าแก่แม่แม่เถ่าพรอเแ่าจะนี่เขาจะมามัดแขนก่อนเจนลงสุดอาคาวนี่เฮิร์นก็จะเป็นเฮิร์นใหม่แบบนี้พี่เนาะตามภาษาบ้านเนาะอาจาเจียวท่ก็จะเป็นผ้าขาวอยู่ในเงาน มาทางเบื้องนี้ก็แม่นมีเจ้าบ่าวเจ้าสาวกำลังเกี่ยวมาแข่งอยู่ขอแม่โอเคอยู่บ้านนี้แหล้วนี่เขาเจ้าที่เตงใส่คือคุณหน่อยบ่เนาะใส่ผมทิ่ใส่เดรอเสื้ออาขาอรแบบนี้ ก็จะแอบมหนอ่าเาเราจกู้มากพ่น้นยานีนก็จะเป็นเจ้าปาเป็น้องทายพวกนเป็นครูหน่อยเองท่านอาจานก็จะเป็นเจ้าหนี้เจ้บกาบก็ตามบนี่หออย่าาบก็บเนี่อาาย์อยูนละหาหาเ้อ้เอขามัดแขนก็ที่ใส่เงินที่ใส่เาไรก็ได้สามารถาซือนก็แล้วแต่

ဘောနာမာဒီရဲလိုရနေရယနာစီယဂျိတဲရယနာဦးတမေကောနာချောဟောလောကဇောနာချောနဟာလဲအဲအာဇနမေဘောနအခုမဟောန냐နင်မဟောန냐လေဘုညာလေအမတိမလာဒက်ဇာလာနာ

เปุ oh, um, ๊บ ah, จุนี่เดี๋ยวแล้ว่อือสาวตุงไงเนอตุงไงเนอะตุงไงเนอมาคนเดียวนี่อือมาน้ำไผไม่ปนม่ยผ่ก็มเดี๋ยวไปผ อบอีกเนึ่งหนึะอถ่ายคลิปนี่หนางานกับเจมันประมาณนี้พี่น้องบ่ได้เห็นงานใหญ่ลูลาคืออยู่ในเมืองแต่ว่าประตูกับเจมันเอาแบบธรรมศากดิอืมประตูของแท้พี่น้อง เดี๋ยวนี้เวลา11โมงย่างย่างบุมีิแขกมาเทอนะกำลังอีต่างต่างภาขเขาป้าไว้บอลนี่ก็เป็นบอลลำบงบัดอดเหเฮ้บัดเชิญนี่แต่เราเอาที่น้องนภาเขาก็ม่ประมาณนี้เลย nhiệt cả, vừa nãy ngang. ờ, sao giờ thấy không có mua cả, không không trả nữa. Chấp phụ cho tôi.